สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพามา พบกับ การทำบอนไซการตัดแต่งบอนไซกับที่นี่ช่องเฮฮาฟิล์มนะครับ อันนี้ก็ที่เขาเรียกว่าต้นสนหอม สนหอมปกติแล้วเขาจะเป็นลักษณะทรงพุ่ม ทรงพุ่มเป็นพุ่มเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้ตัดแต่งกิ่งออก แล้วก็จะไว้ ไว้เป็นพุ่ม ก็คือลักษณะพุ่มก็จะมีสูงกลางต่ำตาม step ตาม ตำแหน่งตามขั้นบันได คือตอนนี้เรา เลี้ยงพุ่มไว้ประมาณนี้แล้วเราก็จะมาแต่งนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้มันตายแล้วผมตัดทิ้งก่อน กล้องซูมมากันหน่อยใกล้ๆหน่อยก็ได้ต้อง อ่ะ โอเคมีแมวด้วย เนี่ยครับ ผมจะแต่งให้มันเป็นพุ่มพุ่มกลมอย่างนั้นเราเราจะต้องจับพุ่มให้มันดีนะเพราะว่าพวกบอนไซเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก ผมจะแต่งอย่างเงี้ยแต่งอย่างนี้ไปก่อน ยิ่งธรรมชาติของต้นไม้นะครับก็คือ ยิ่งตัดยิ่งแตก พอมันแตกยอดมาปุ๊บมันจะทำให้เอ่อทรงพุ่มแล้วก็ยอดหนา นี่ ตัวนี้ ตอนนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณห้าเอ่อห้าพุ่มหกพุ่ม ผมแต่งไว้ก่อน ก็เหมือนตัดผมอะโค้งๆไปหน่อยก็ดีเนี่ยเนี่ยเราตัดแบบโค้งๆ พอเราปล่อยมามันก็จะเป็นลักษณะ โค้งนี่เห็นไหมครับ นี่ ตัวนี้ เหมือนตัดผมอะ โอเค ตัวนี้ โค้งไปครับโค้ง นี่ นี่โอเคสวยงาม ตัวนี้เดี๋ยวกินตรงนี้ โอเคตัวนี้สุดท้าย โอเคครับเสร็จแล้วครับนี่ก็คือเดี๋ยวผมจะทำให้ตัวนี้เล็กหน่อยเพราะว่า พุ่มมันชิดกันนะ เดี๋ยว กดกดพุ่มลงไปนิดหนึ่ง นี่ให้มันโค้งๆนะ แต่งไว้ให้มันโค้ง นี่ไงครับสวยไหมโอเค นี่ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการแต่ง ไม้ พวกไม้บอนไซหรือว่าไม้พุ่มที่เราต้องการที่จะให้มันเป็นไม้แคระหรือว่าไม้เล็กเราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้เพราะว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่เราก็สามารถที่จะ เอ่อเอามาทำ เพื่อความสวยงามของต้นไม้คนที่เล่นบอนไซจะรู้ดีนะครับว่าการดูแลบอนไซนั้นเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนและก็ดูแลยากมากสำหรับคลิปนี้เฮฮาฟิล์มขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ